เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์เต็กก่าจีจินเกาะเขตคลองสานโอกาสนี้ประธานมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มรางวัลทองคำและโล่รางวัลคุณธรรมศึกษาในฐานะที่ทรงมีพระวิริยภาพอันเป็นเลิศด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่สังคมมูลนิธิจึงได้ประกาศพระเกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ซึ่งทำงานด้านการเผยแผ่คุณธรรมได้เทิดทูนไว้เป็นแบบอย่างสืบไป จากนั้นทรงเปิดหอพระเฉลิมพระเกียรติซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น สาม อาคารเต็กก่าเฉลิมพระเกียรติโดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มูลนิธิได้จัดซื้อที่ดินบริเวณด้านหลังเทววิหารและก่อสร้างอาคารเต็กก่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเป็นอาคารอเนกประสงค์ใช้ในกิจกุศลต่างๆของมูลนิธิเช่นโรงทานงานกินเจเดือนเก้ามีห้องใหญ่หอพระห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์เต็กกาซึ่งงบประมาณได้รับบริจาคจากคณะกรรมการสมาชิกและผู้มีจิตศรัทธาโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานนามพระประธานประจำหอเฉลิมหอพระเฉลิมพระเกียรติว่าพระพุทธมหาไวยโรจนธรรมโมภาส จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาขององค์กรเต็กกาซึ่งมูลนิธิเผยแผ่คุณธรรมเพื่อการสงเคราะห์เต็กกาจีจินเกาะเป็นกุศลสถานหนึ่งของสมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กกาแห่งประเทศไทยทำงานด้านการเผยแผ่คุณธรรมสงเคราะห์ต่างๆตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่ทำการแห่งแรกตั้งอยู่ภายในวัดสมณานามบริหารสะพานขาวโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดมูลนิธิเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ส่วนเต็กกาคือกลุ่มบุคคลที่รวมตัวกันโดยมีความศรัทธาและยึดถือในคำสอนแห่งคุณธรรมทั้งห้าศาสนาได้แก่พุทธคริสต์อิสลามเต่าและยูประกอบกิจกรรมสาธารณกุศลเพื่อช่วยเหลือคนในสังคม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรรูปเคารพของพระอรหันต์จี้กงที่ชาวเต็กกาเคารพศรัทธาเป็นพระภิกษุรูปร่างผอมสวมหมวกทรงแหลมบางไว้หนวดเคราสวมเสื้อผ้าหลุดลุ่ยถือพัดหรือน้ำเต้ามักมีท่าทางอารมณ์ดีคล้ายเมาตลอดเวลาเพราะนิยมฉันสุราแต่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก